بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการ ทุกๆท่าน นะครับ พี่น้องที่รักในอัลลอฮฺครับ กับช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการเรียนรู้ในสาระ แล้วก็ แง่คิด นะครับ ที่จะนำพี่น้องไปสู่ความมั่นใจในการปฏิบัติตัวนะครับ ในความเข้าใจ การเรียนรู้ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกมากมาย นะครับวันนี้ <coughs> รายการนำเอาอีกหนึ่งคำนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติในหลักการของศาสนามาฝากกับพี่น้อง นะครับนั่นก็คือคำว่า ตะอาวุน นะครับอัตตะอาวุน ตะอาวุนเนี่ยมีตัวตา ตัวอีนอลิฟวาวแล้วก็นูน <coughs> ตะอาวุน คำเหล่านี้ นะที่หยิบมาเนี่ย โดยเฉพาะคำนี้เป็นคำที่มาจากอายะอัลกุรอาน เป็นคำที่พี่น้องพบ ใน หะดีษมากมาย และเป็นคำที่เป็น มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญกับชีวิตของเรา นะครับเพราะเราจะเห็นได้ว่า คำนี้นะ เป็นคำที่กำลังจะแสดงออกถึงการมีส่วนร่วม นะในกันและกัน เป็น คำที่ กำลังจะบอกว่าที่แปลที่ความหมายของมันก็แปลว่าการ <coughs> ช่วยเหลือ การให้ความร่วมมือ นะหรือว่าเป็นหรือแปลว่าการสนับสนุนก็ได้ ในอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ใน สุเราะห์อัลมาอิดะห์ นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าวะตะอาวะนูอะลัลบิรริ วัตตักวา นะ และสู่เจ้าเนี่ยตะอาวันนะตะอาวะนะ อย่าตะอาวะนูตะอาวุน แปลว่าจงให้ความร่วมมือ ตะอาวานูก็แปลว่าการ ให้ความร่วมมืออะลัลบิรริ บนพื้นฐานของ ความดีในเรื่องที่ดี อะลัตตักวาในเรื่องของความยำเกรง เราพบในอัลกุรอานเนี่ยสั่งใช้ผู้ศรัทธาทั้งหลายให้ มีการสนับสนุนให้มีการช่วยเหลือให้ความร่วมมือ ให้การช่วยเหลือให้ความร่วมมือตะอาวานูต่างคนต่างให้ความร่วมมือต่างคนต่างให้การช่วยเหลือ อะลัลบิรในเรื่องของความดี มันจะไม่มี ข้อจำกัด ในเรื่องของความดีไม่ว่าจะเป็นความดีใดที่เจาะจงมาในเรื่องศาสนานะ ที่มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่นำมาซึ่งผลบุญเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้ที่ได้ให้การช่วยเหลือ วัตตักวาแล้วก็ในเรื่องของความยำเกรง ปัญหามันอยู่ตรงที่ ตะอาวุนในที่นี้เนี่ยเป็นคำสั่งใช้ให้เกิดให้มันเกิด ร่วมแรงร่วมผลักดันไปสู่ การทำดีแล้วก็ความยำเกรง พี่น้องเข้าใจยังไงอะ เราอาจจะไม่ต้องรอให้คนเนี่ยเขากระทำความดีแล้วเราไปให้ความไปร่วมมือเห็นผลงานแล้วนะเราให้ความร่วมมือ หรือ พอเป็นคนดีแล้วเราไปให้กำลังใจไปร่วมกับเขาไม่ได้หมายความเพียงแค่นั้น แต่มันยังทำให้ผู้ศรัทธาเนี่ยเมื่อได้ยินคำว่าตาอาวานูตาอาวานูให้เราต้องให้ความร่วมมือ เราต้องการให้การช่วยเหลือเราต้องให้การ ต่างคนต่างผลักดันซึ่งกันและกันเนี่ย แปลว่าอะไรที่เป็นความดีเราไปอ่านเจอในอัลกุรอานหรือเราพบในหะดีษของท่านนบีในเรื่องที่ผู้คนในหมู่บ้านยังไม่ได้กระทำแต่เป็นเรื่องดี เราจะต้อง ผลักดันไปสู่ การทำให้ความดีนั้นเกิดขึ้นให้ได้ นั่นหมายถึงเราเห็นเรามองออกว่า ความดีจะต้องเกิดขึ้นในบ้านของเรา เช่นคนในห่างไกลศาสนาเนี่ยมากขึ้น คนไม่คุมฮิญาบมากขึ้น คนเริ่มสนใจเรื่องของการพนันมากขึ้น คนเริ่ม เบี่ยงเบนทางเพศมากขึ้น คนเริ่มไปสนใจยาเสพติดมากขึ้น คนเริ่มคิดอยากจะมีการรวยทางลัดมากขึ้น อันนี้เป็นเหตุที่ นำไปสู่ความชั่วความเลวการฝ่าฝืน เราจะคิดดี ว่า จะยับยั้งความชั่วนี้ได้อย่างไรลูกหลานเราจะต้องไม่ไปติดยาเสพติดอย่างไรเราจะต้องไม่หลงไปกับการพนันอย่างไร เราจะต้องไม่ทิ้งศาสนาเราจะต้องไม่ให้กระแสอื่นเนี่ยมาทำลายเราดึงเราเอาเวลาเราออกไปจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เราจะทำยังไง เราจะคิดให้มีการเรียนการสอน แสดงว่าการคิดเนี่ยคือการร่วมกันคิด ไปปรึกษากันในหมู่บ้านเราจะทำยังไงเราจะมีโรงเรียนดีไหม เราไม่มีพื้นที่จะสร้างโรงเรียนเนี่ยจะมีใครบริจาคไหมเราจะซื้อที่กันไหม เราจะให้เวลาในหมู่บ้านของเราที่มีมัสยิดมีโรงเรียนแล้วเนี่ยวันเวลาในยามค่ำคืนหรือวันหยุด จากการทำงานหรือภารกิจที่เป็นหลักเอามาเรียนศาสนากันสักนิดไหมร่วมกันตะอาวานูอะลัลบิรในด้านของความดี ผลักดันกันเชิญชวนกันไปเรียนรู้ศาสนาเชิญชวนกันไปมัสยิด เรียกร้องคนไปสู่ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้กลัวบาป กันในหมู่บ้านไม่ใช่มีแต่การด่ามีแต่การนินทามีแต่การใส่ร้าย มีแต่การหักหลังกันนะไม่ได้อยู่ต่อหน้าก็พยายามที่จะคิด แอบทำความชั่วกันนะมีคนดีเดินผ่านมาเราไม่ทำความชั่วคนดีหายไปไม่มีใครเข้ามาในบ้านเราเราก็ทำความเลว ไม่ใช่ คำว่าตะอาวานูในที่นี้เราจะต้องร่วมกันสร้างร่วมกันทำบนพื้นฐานของความดีและก็ความยำเกรง แล้วอัลกุรอานเนี่ยแหมมันจะเหมือนบังเอิญนะแต่อัลลอฮ์ตั้งใจที่จะบอกกับเราว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อ สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีงามแล้วอย่าหลงระเริงว่าความดีที่ทำนะเราก็ทำแล้ว ขอทำความชั่วสักหน่อยไม่ได้ วะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน คำสองกลุ่มประเภทคำสองกลุ่มประเภทนี้ ค้านกันโดยสิ้นเชิง ยังไงล่ะ อิสมุนแปลว่าบาปสิ่งที่มีส่วนร่วม ในการกระทำในสิ่งที่เป็นบาป มุสลิมเราทำไม่ได้เนี่ยตรงนี้แหละ ที่จะมีคำถามถามกันมากมายเลยว่าพฤติกรรมนี้เนี่ย เรามุสลิมมีส่วนร่วมได้ไหม นะเราจะกระทำการนี้ในสถานที่นี้ได้ไหม แบบนี้อะไรที่มันเสี่ยงเรารู้แล้วแหละว่าโดยปกติวิถีชีวิตมุสลิมน่ะไม่ทำเมื่อมุสลิมไม่ทำแล้วคนอื่นที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกับเราทำ แล้วดูเหมือนเราจะไม่ให้ความร่วมมือกับเขาเราก็จะไปมีส่วนร่วม ได้ไหม บรรทัดฐานของอิสลามสวยงามเราอย่าให้ความสวยงามของอิสลามต้องแปะเปื้อนกับความรู้สึกนึกคิดของใครหลายๆคน นะตะอาวานูอะลัล บิรริวัตตักวาเนี่ยให้เราร่วมมือบนพื้นฐานความดีเราลองมาสังเกตดูตัวเราสิ เขาเรียกร้องเขาส่งเสริมเขาผลักดันเขากำลังสร้างกิจกรรมดีๆเราร่วมไหม เราไม่ร่วมเราคัดค้าน เราฝืนอายะอันกว่าในท่อนแรกในส่วนแรกนี้แล้ว เขากำลังจะให้ความดีงามเกิดขึ้นจะมีการเรียนการสอนเกิดขึ้นยับยั้งความดียับยั้งความชั่วส่งเสริมความดีเกิดขึ้นเราคัดค้านเราไม่อยากได้ เราไม่ต้องการให้ความดีนั้นเกิดขึ้น เรากำลังค้านอัลกุรอานแต่เรารู้สึกตัวไหม เราไม่รู้สึกตัว นี่แหละ เราไม่ได้สนใจเพราะนั้นเราเวลาเขาพูดถึงตะอาวานูอะลัลบิรวัตตักวาอะไรคือความดีเราไม่รู้เลยหรอว่าความดีในอิสลามเป็นยังไง ความดีในอิสลามเป็นเรื่องศาสนา แล้วทำไมเราจึงเป็นคนคัดค้านการค้านเป็นความเลว การไม่รับความดีเป็นความเลวการไม่ให้ความร่วมมือกับความดีมันเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาในหลักการอิสลามอยู่แล้ว เรากลายเป็นบุคคลที่เย้ย ในสังคมเราเย้ยเรามีพฤติกรรมเราเอาตำแหน่งของเราที่มีอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆเป็นผู้นำในชุมชนเล็กๆน้อยๆ กระทำการฝ่าฝืนหลักการแล้วก็ให้ทุกคนต้องยอมรับพฤติกรรมของตนเอง ในตำแหน่งที่อยู่ ในสังคม เราเอาอิสลามไปไว้ที่ไหน อันนี้คือความหยาบคายมันคือความกระด้างกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นเรื่องที่น่ากลัว นะ วะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานและสู่เจ้าอย่าได้ ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่เป็นบาป เปิดพื้นที่ให้คนทำชั่ว ผลักดันนโยบายให้คนทำชั่ว ยอมรับในกิจกรรมแห่งความผิด แล้วมิหนำซ้ำนะ มีส่วนร่วมกับความชั่วอย่างเปิดเผยออกหน้าออกตาไม่เกรงใจคนดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่กล้าทำความดีไม่กล้าผลักดันไม่กล้าส่งเสริมเพราะเกรงใจคนชั่ว เกรงใจกิจกรรมของคนชั่วเกรงใจของคนที่ไม่เอาความดี มันเป็นอะไรไปแล้วในยุคปัจจุบัน ทำไมความดีที่จะทำต้องเกรงใจใครอีกหลายๆคนกันนั้นหรือ โครงการดีๆที่จะผลักดันเช่น ระดมทุนมาเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าเราอายใครเราจะส่งเสริมเด็กกำพร้าจะช่วยเหลือจะต้องมองใครว่าช่วยลูกบ้านนี้ไม่ช่วยบ้านนั้นทำไมช่วยแต่เด็กกำพร้าแล้วคนอื่นๆล่ะ คือเรามัวแต่คิดที่จะบั่นทอนความรู้สึกคนกระทำความดีเนี่ยมันไม่ได้ ในเมื่อเราเห็นว่าโครงการของการช่วยเหลือคนยากไร้หรือเด็กกำพร้ามันดีขึ้นดีแล้วเราก็ส่งเสริมกันต่อไป แล้วเราก็มาสร้างโครงการอื่นใหม่หาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือกิจกรรมในสังคมต่อๆไปเช่นมีผู้พิการอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงดีเราช่วยคนเหล่านี้เอามารวมกลุ่มเดียวกันได้ไหมเป้าหมายมีคนชราคนที่ป่วยเป็นโรค และการช่วยเหลือจะเกิดขึ้นอย่างไรดี นะเราคิดว่าเรายิ่งใหญ่ ในหมู่บ้านเราเป็นคนใหญ่โตเราไม่ออกไปเยี่ยมเยียนใครแต่เรารอให้คนอื่นมาเยี่ยมเรา หลักการศาสนาอยู่ที่ไหนใครจะเป็นคนนำทำกิจกรรมที่ศาสนากำหนดแล้วมันกลายเป็นความดีพอเวลาเราพูดเรื่องศาสนารู้สึกมันจะหงุดหงิดมันจะเป็นภูมิแพ้ แต่เราไม่ต้องพูดคำว่าศาสนาได้ไหม เราทำเฉยๆ ถึงเวลาเราคิดโครงการดีๆ อาจจะบอกว่าไม่ต้องบอกว่ามาจากศาสนาแต่บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเราทำเลย เพราะความดีที่ทำทั้งหมดเนี่ยมุสลิมทุกคนจะเป็นคนที่คิดว่าทำดีนี้เขาถวายแด่อัลลอฮ์เขารับรางวัลจากพระองค์ บาปในสังคมที่ยังเกิดขึ้นอยู่ ใครให้ความคุ้มครอง นั่นคือคนบาป นะการเป็นศัตรูกันอุดวานเนี่ยคำว่าอุดวานเป็นศัตรูก็แสดงว่าไม่เกิดตักวา มันตรงกันข้ามอ่ะ บิรหรือว่าตักวาที่อิสลามกำลังพูดถึงมันคือสิ่งที่เราต้องร่วมมือนะบิรว่าตักวาเนี่ยต้องร่วมมือ อิสมุนวัลอุดวานอีกสองอันคือบาปกับศัตรู ศัตรูคืออะไรอ่ะ เราพบในอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์พูดไว้ในอัลกุรอานว่ามีอะไรที่นำไปสู่การเป็นศัตรูนี่เราจะได้มีโอกาสคุยกันในส่วนนี้และพี่น้องจะรู้ว่า <coughs> รายการพจนานุกรมอิสลามเป็นรายการที่ให้พี่น้องเข้าใจอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แต่ดูแล้วเหมือนเป็นสาระชีวิตเลย นี่แหละคือสิ่งที่ทางรายการอยากจะบอกว่าพจนานุกรมอิสลามนำเอาคำหนึ่งบางคำที่อยู่ในอัลกุรอานเอามาแล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นคุณค่านะครับ เขามีการส่งเสริมอะไรกันบ้างเราให้ความร่วมมือสิ่งนั้นเป็นความดีหรือเป็นบาปในสมัยของนบีอิบรอฮีมคุณพ่อนบีอิบรอฮีมมีอาชีพ ปั้น รูปเจวิตทั้งหลาย นะในนิยามต่างๆพี่น้องเทพเจ้าอะไรในยุคก่อนๆที่มีอยู่เนี่ยนบีพ่อของนบีอิบรอฮีมที่ชื่ออาซัรเนี่ยเป็นผู้ที่ <coughs> เป็นเจ้าของกิจการ นะ เหมือนกับใครที่เคยได้ไปเห็น อะไรล่ะที่เป็น เทพเจ้าของคนสมัยก่อนเป็นรูปคนหน้าสัตว์หน้านกหน้าอะไรต่อมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเขาก็จะมีการปั้นกันนู่นนี่นั่นนบีอิบรอฮีมก็ถูกสั่งใช้เหมือนกันว่าไม่ให้มีส่วนร่วมกับสิ่งที่มันผิด เพราะฉะนั้นเราอ่ะถูกสั่งให้ <coughs> ภักดีต่ออัลลอฮ์แต่เพียงองค์เดียวเราจะยังให้คนไปเคารพภักดีในส่วนอื่น ยังคิดถึงสิ่งอื่นเป็นเทพเจ้าอีกเนี่ยมันก็กลายเป็นบาปในทัศนะของอิสลามดังนั้นอะไรที่สามารถมีส่วนร่วมได้หรือไม่มีส่วนร่วมเนี่ยเราน่าจะชัดเจนเราตั้งกลุ่มเพื่ออะไรเราไปกับใครมีเพื่อนแบบไหนเราจะต้องหาความมั่นใจให้ได้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันในครั้งต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์